มาครับเรามาหาความยาวจุดนี้นะครับด้วยวิธีที่เราเรียกว่าสามเหลี่ยมคล้ายกันนะครับ สามเหลี่ยมคล้ายคืออะไรนะครับสามเหลี่ยมคล้ายก็คือการหานะครับ สามเหลี่ยมที่ซ้อนกันสองลูกนะฮะเราจะมีความสัมพันธ์ได้อย่างนี้นะครับอันนี้รูปใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีรูปเล็กแบบนี้นะครับ มีรูปเล็กซ้อนแบบนี้นะครับ สมมุตินะครับว่าด้านนี้เป็น A กับ B นะครับ แล้วก็รูปใหญ่เนี่ยนะครับความยาวตรงนี้นะครับเป็น A ใหญ่นะครับ กับ B ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นะครับก็คือนะครับตัวนี้มันก็คือ A ส่วน B นะครับ A ส่วน B เท่ากับนะครับ A ใหญ่ส่วน B อ่าแบบนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาดู โจทย์ของเรานะครับต้องการหาความยาวตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะเป็นสามเหลี่ยมคล้ายนะครับนะฮะเราก็ต้องมาดูก่อนนะครับก็คือพิจารณาตรงนี้นะครับ อ่านะครับเราลองตรงนี้นะครับสูงจากพื้นมานะครับ ศูนย์จุดแปด นะครับเขาต้องการหาความยาวตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นด้านนี้ สองจุดเจ็ด นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับลบกับ หนึ่งจุดห้า นะครับตรงนี้ได้ หนึ่งจุดสอง เมตรนะฮะ ความยาวทั้งหมดนะครับตรงนี้ สองจุดหนึ่งห้า นะครับเป็นตรงนี้แค่ ศูนย์จุดแปด แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้นะครับความยาวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสามห้า นะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องหา หาจุดนี้ก่อนนะครับจุดนี้ อ่าจุดนี้นะครับสมมุติว่าให้เป็น A เล็กก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า ศูนย์จุดแปด เนี่ยเรารู้แล้วถ้าบวก A เล็กก็จะได้ตัว เครื่องหมายคำถามที่เขาจะถามเลยอ่ะทีนี้นะครับเราก็มาดูนะครับว่าเราจะหา A เล็กได้ยังไงก็จากสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ นะฮะก็จะมีสามเหลี่ยมสองตัวนะครับ อ่าตัวที่หนึ่งก็จะเป็นสามเหลี่ยมใหญ่นะครับสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ความยาวทั้งความยาวด้านนี้นะครับ สองจุดเจ็ด แล้วก็ด้านตั้งเนี่ย หนึ่งจุดสามห้า เราใส่ไปเลยก็ได้ครับ หนึ่งจุดสามห้า นะครับด้านตั้งหารด้วยด้านยาวของสามเหลี่ยมใหญ่นี้ก็คือ สองจุดเจ็ด นะครับอ่าทีนี้มาดูตัวเล็กนะครับตัวเล็กคือตัวนี้นะครับตัวเล็กตัวนี้ อ่าตัวนี้นะครับมีตัวที่ไม่ทราบค่านะครับเราให้เป็น A ละกันนะครับ อ่าด้านตั้งนะครับด้านตั้งก็คือเป็น A ส่วนด้วยนะครับ ด้านราบที่เรารู้แล้วนะฮะตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดสอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ A นะครับ A นะครับคูณกันออกมาก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหก อ่านะครับเพราะฉะนั้นโจทย์ต้องการถาม ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ นะครับ จากตรงนี้ถึงนี้ นะครับ ไอ้เจ้าสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ มันก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดแปด นะครับที่เรารู้ค่าไว้แล้วนะครับ บวกกับ A อ่าเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดแปด นะครับบวกกับ ศูนย์จุดหก ตรงนี้ก็จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ เมตรอ่านะครับโอเคนะครับใครคิดว่ามีประโยชน์นะครับพิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ